อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับเคสลักษณะนี้เติมน้ำมันแล้วก็หลบหนีไปนะครับชักดาบไม่ยอมจ่ายเงินแหมช่วงนี้ทำไมเกิดขึ้นบ่อยๆซะเหลือเกินนะคุณรัน
จริงค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่านะครับสำหรับกรณีดังกล่าวคนที่ก่อเหตุเนี่ยข้อมูลก็ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าพบว่าก่อเหตุมาแล้ว3จังหวัดนะครับโดยตำรวจสภ.ยี่สารที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็ได้มีการสนธิกำลังตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามครับไล่ล่าติดตามหนุ่มก่อเหตุขับปิ๊กอัพแต่งซิ่งเติมน้ำมันแล้วก็ชิ่งหนีไปก่อเหตุมาแล้ว3จังหวัดนะครับพอถูกจับได้โอ้โหนะฮะทำทีเป็นลมไปซะงั้นตรวจสอบพฤติกรรมพบว่าก่อเหตุมาแล้วหลายจังหวัดด้วยกันครับ
อืม
เนี่ยฮะคันนี้นะครับที่ก่อเหตุขับรถแล้วก็ซิ่งนะฮะชิ่งหนีไปชักดาบไม่ยอมจ่ายเงินนั่นเองครับ
จำได้เลยว่าเป็นรถป้ายแดงที่เราแซวกันว่าเป็นพ่อน้องออนิว
คลับคล้ายคลับคลาคุ้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเขาก่อเหตุค่อนข้างที่จะหลายพื้นที่อย่างที่บอกก็คือ3จังหวัดไม่ใช่แค่จุดนี้จุดเดียวที่เรารายงานข่าวกันไปก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับจากกรณีรถปิกอัพแคปสีขาวยี่ห้อ Isuzu D-Max All New ด้านหน้าเนี่ยติดทะเบียนป้ายแดงส่วนด้านหลังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพอย่างที่เห็นนะครับแต่งซิ่งแล้วก็น่าจะหลดต่ำอยู่นิดนึงนะฮะแล้วก็เข้ามาทำทีเติมน้ำมันภายในปั๊มแต่ว่าไม่ยอมจ่ายเงินหลังจากนั้นเร่งเครื่องหนีจนควันดำนะครับแล้วก็มีเด็กปั๊มเกาะท้ายรถไปก่อนที่จะตกลงบนถนนพระราม
อืม
2ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแขน1รายเมื่อช่วงวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ล่าสุดนะครับพันตำรวจโทปัญญาวัฒน์ตรีทศธรรมสารวัตรสืบสวนสภ.ยี่สารพร้อมด้วยชุดสืบสวนสนธิกำลังพันตำรวจโทนิคมนามรักสารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรสมุทรสงครามและตำรวจทางหลวงนะครับประสานข้อมูลจากตำรวจภูธรภาค 7 และก็ทางกองปราบจนไปพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือแหมเดี๋ยวนี้เขาเช็คนะเช็คสามารถตามได้จากสัญญาณโทรศัพท์มือถือนี่แหละของนายณัฐวุฒิถนอมชาติอายุ 32 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรสงครามนะครับโดยระบุว่าเจ้าตัวก็คือวนวนเวียนเวียนอยู่ในพื้นที่ตำรวจจึงวางแผนกระจายกำลังติดตามค้นหานั่นเองครับ คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยในมุมหนึ่งก็อาจจะคิดว่ามันเล็กน้อย
อ่า
นะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือถ้ารวมกับน้ำมันเครื่องเคสหนึ่งเนี่ย 4,000 บาทใช่ไหมครับ 4,000 นี่ก็ไม่น้อยนะหรือว่าบางเคสอาจจะ
ใช่
1,000 2,000 ก็ว่ากันไปก็คงคิดว่าอ่ะนะชะล่าใจตำรวจคงจะไม่ตามจับหรอกนะครับแต่ก็ผิดคาดนะครับ
ค่ะ เออ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการปฏิบัติการกระทั่งไปพบรถปิกอัพนะครับคันสีขาว Isuzu D-Max All New จอดคลุมผ้าปิดป้ายทะเบียนสภาพแต่งซิ่งซึ่งใช้ในการก่อเหตุนะครับทีนี้เมื่อเปิดผ้าออกก็พบว่ามีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นป้ายขาวจอดอยู่ที่บริเวณหน้าห้องเช่าก็คือสลับป้ายเจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบไปพบแกลลอนน้ำมันและน้ำมันเครื่องต่อมาทราบว่านายณัฐวุฒิได้เข้าไปซ่อนตัวในห้องเช่าที่อยู่ติดกันเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ยรวมถึงเกลี้ยกล่อมอยู่นานพอสมควรแต่ว่าเจ้าตัวนะครับก็ไม่ยอมออกมามอบตัวนั่นเองครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
กระทั่งนายณัฐวุฒินะครับทุบกระจกห้องน้ำหวังกระโดดลงร่องน้ำแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในหมู่บ้านทะลุเข้าป่าทางชุดสืบสวนของสภ.ยี่สารนะครับก็วิ่งไล่กวดติดตามจนสามารถตามจับตัวได้ในป่าละเมาะในหมู่บ้านสภาพเนี่ยโอ้โหเหนื่อยหอบทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวมไปถึงคนที่ก่อเหตุด้วย
ค่ะ
ที่เนื้อตัวเปื้อนโคลนแล้วก็ทำท่าจะเป็นลมซะด้วยเจ้าหน้าที่จึงให้นั่งพักผ่อนก่อนจะพาตัวมาชี้ของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุซึ่งนายณัฐวุฒินะครับยังคงนิ่งเงียบโดยไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนั่นเองครับ
อา ค่ะ อืม
เนี่ยฮะทำทีว่าเอ๊ะจะเป็นลมหมดสติ
อืม
แต่โอ้โห วิ่งหนีมาสักขนาดนี้นะครับจะมาเป็นลมง่ายๆมันก็คงไม่ใช่นะครับจึงนำตัวไปสอบสวนที่สภ.ยี่สารนะครับเบื้องต้นรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงและก่อเหตุลักษณะเดียวกันมาแล้วหลายพื้นที่ทั้งในจังหวัดราชบุรีบ้านคุณรันแล้วก็ยังมีสมุทรสาครรวมถึงจังหวัดสมุทรสงครามด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ โอ้โฮสุดท้ายก็ยอมรับสารภาพจนได้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงๆ แล้วก็ทำแบบนี้แบบเดียวกันเลยไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันต่างๆ
ครับ
แล้วก็ซิ่งรถหนีไปเลยนะคะ ขับอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ยอมนะคะจ่ายเงินนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่จะเห็นภาพนี้แหละที่คุณพี่ท่านหนึ่งนะคะเขาใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยเติมน้ำมันหลังรถให้ด้วยนะเหมือนมันมีถังแกลลอนเหมือนปีนขึ้นไปเติมให้ ก็แสดงว่าเนี่ยนะคะหลักฐานคามือเลยนะคะนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปเจอในส่วนของแกลลอนน้ำมันนะคะที่เพิ่งจะเติมมาจากปั๊มนี้ด้วยแล้วก็ก่อเหตุหลายพื้นที่มากๆถึง3จังหวัดเลยทีเดียว
ครับ ครับอย่างเมื่อเช้านี้ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลที่น่าสนใจอย่างผมเองเนี่ยแวะเติมน้ำมันนะครับ
ค่ะ
เอ่ยชื่อเลยแล้วกันก็คือที่ปั๊มบางจากใช่ไหมครับพอแวะเข้าไปปุ๊บผมก็จะดูวิธีการว่าเอ๊ะนะครับเขาจะมีวิธีการที่รัดกุมเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นหรือไม่อย่างไรก็คือตามปกติเราจอดในช่องที่จะเติมน้ำมันใช่ไหมครับเขาก็จะเอาป้ายมาวางซึ่งอันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเราเติมแล้วเราแจ้งว่าเดี๋ยวเราจะสแกนจ่ายซึ่งพนักงานก็คือยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับคือไม่ต้องเดินไปหยิบเครื่องสแกนนะครับก็คือเขาหนีบไว้ที่บริเวณนะครับบริเวณรักแร้เลยแล้วก็นะฮะก็คือยื่นให้เราสแกนณจุดนั้นนะครับก็คือเหมือนยืนเฝ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีนะครับในการที่จะป้องกันการหลบหนีก็คือจะต้องมีทั้งกระเป๋าเงินสดก็คือเอาไว้ทอนตรงนั้นเลยใช่ไหมครับแล้วก็รวมไปถึงเครื่องสแกนจ่ายในกรณีที่เราสแกนนะฮะก็คือตื้อจ่ายก็คือสามารถจ่ายได้ทันทีแล้วก็พอจ่ายเรียบร้อยใช่ไหมครับรับใบเสร็จแล้วก็เขาก็จะหยิบเอาป้ายออกมาจากตัวรถเราก็สามารถที่จะขับออกมาได้ทันทีแล้วก็สิ่งที่น่าสังเกตก็คือปั๊มที่ผมไป
อืม อ๋อ แขนอ๋อ อืม
เติมน้ำมันเนี่ยเมื่อเช้านี้คือลักษณะมันไม่ใช่ที่จะขับออกไปได้ทันทีนะมันจะต้องยูเทิร์นแล้วก็ออกถนนอีกครั้งหนึ่งมันค่อนข้างที่จะหลบหนีได้ยากพอสมควรนั่นเองครับ
ค่ะ จะบอกว่าบางปั๊มยังมีช่องโหว่อยู่คุณอ้านเขาไม่เอามาถือไว้อะคือพอเราบอกว่าสแกนจ่ายเขาก็เดินหันหลังให้เราแล้วนะไปแบบว่ากว่าจะไปคีย์ในเครื่องหรือไปแจ้งพนักงานบัญชีกว่าจะเอาเครื่องมาให้เราสแกนเนี่ยมันก็บางทีมันมีช่องโหว่นะคะอันนี้ก็เอามาให้ชมเอาไว้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับกุมตัวได้แล้วแล้วก็ต้องระมัดระวังกันด้วยสำหรับปั๊มน้ำมันค่ะ
อืม อืม